นิทานเหลืองหอยปังคําแตกโกนมีแมเท่าและเท่าคานอาศัยอยู่น้ำกันทั้งสองเป็นคุ้นทุกยากและเป็นเ้าส่วนของพระญา มีมือหนึ่งทันใดนั่นมีหอยปังคำตกลงมาจากฟ้าใส่กลางสวนแม่เท่าและเท่าคานเฝ้าไปบอกแกพระญาเกี่ยวกับเรื่องหอยปังคำพระญาได้ระดมคนจำนวนหลายว่าให้พวกเจ้าพากันย่ายหอยปังคำนั่น โตมามีมือหนึ่งเท้าคานได้ยินเสียงผู้ยิงจากข้างในหอยปังคำลาวแปลกใจกับหอยคำนั่นหลายลาวได้เบิงหลายข้างและมีเสียงแม่ยิงเว้าออกมาจากหอยคำตันั่นว้าถ้าเจ้าอยากให้คอยง่ายเจ้าจงไปซอกายสามสีมามัดคอย แต่ต้องแมนของแม่ไม้และจากนั้นคอยจะง่ายไปเองสูคดีที่เม่เท่าของเท่าคานเป็นแม่ไม้แล้วได้เอาไฟให้แก่เท่าคานและเท่าคานได้เอาไฟมัดหอยปังคำนั่นหอยโกง่ายไปยูต่อหน้าตูปของสองเท่าลาน ด้วยตัวของหอยเองหลายมือต่อมาเมื่อสองเท่าหลานกลับมาแต่ขอทานก็เห็นผ้าเข้าสิบสองผ้าพ้อมกับอาหารเซ่บเซบเกี่ยมไว้ให้หลายย่างทั้งทีโบห้ว่าไผ่ป็นภูก้าเกี่ยมให้ย้อนควมหิว เขาเจ้าจึงพากันกินอาหารดังกาวนั่นทันทีและมีอาหารแบบนั่นกะเกี่ยมไห้ให้ทุกทุกเมือ่อท้าคานนอนโบลับเพาะอ,อยากหูวาแมนไผ่มากะเกี่ยมอาหารไว้ให้ทุกเมือ่อเมื่อหนึ่งเล้าเอาพาห่มปกหัวจงไห้ปิดหูแล้วนอนถ่าจอบเบิง แล้วก็เห็นแม่ยิงคนหนึ่งออกมาจากหอยปังคำเพื่อมาเมียนพักเขาให้ทรงเท่าหลานนั่นเมื่อเท่าคานเห็นก็คิดอยากได้นางมาเป็นเมียและเว้ากับนางว้านางเอ้ยแต่งงานกับค่อยเนาะเพราะว่าเจ้าพิเศษหลายนางซื้อวาสีดา หลังจากนั้นทั้งสองก็แต่งงานกันต่อมาพระยาหูคาววามีสาวงามมาอยู่กับเท่าคานพระยาโกสังให้เสนาอามมาดไปสวนและจับตัวนางมาไว้ในวังเมื่อพระยาจะแตะต้องตัวนางสีดาแต่โกจับโบได ย้อนนางมีพลังวิเศษกันไว้เมื่อเท้าคานหู้วาเมียตัวเองถึกจับตัวไปแล้วจึงตัดสินใจไปเฮียนวิสาอาคมนำพะระฤาษีเพื่อไปสวยเมียจากพรยาภายหลังเท้าคานได้เฮียนวิสาอาคมนำพะระฤาษีเป็นเวลาหลายปี หลังจากนั้นเท้ากอกายเป็นคนที่เก่งเรื่องวิสาอาคมหลายและเมื่อเฮียนวิสาจนจบแล้วเท้าคานจึงกลับบ้านในการเดินทางกลับเท้าคานได้เข้าไปพักพรในธรรมแห่งหนึ่งเมื่อเท้าคานเข้าไปในธรรมแล้วปรากฏว่วามีแต่กระดูคนเต็มไปหมด แต่เท่าคานกบย่านเลยในรำแห่งนี้มีอยากให้สองตัวอาศัยอยู่อยากได้พนไฟและเห็ดน้ำท่วมทำใส่เท่าคานและเท่าคานได้วาววาค่อยโบย่านโดก เท้าคานได้ต่อสู้โดยการเป่ามุนใส่เห็ดห้ไฟและน้าม,มุดไปทันทีเท้าคานต่อสู้กันเป็นเวลาดนสมควรแต่สุดท้ายเท้าคานก็เป็นภูษนะยากทั้งสองหลังจากนั้นเท้าคานจึงได้ว้าว่าพวกเจ้าสามารถเป็นอ้ายของคอยได้และยากทั้งสองก็เห็นดี ท้าวคานจึงตั้งซื่อยากทั้งสองว่ากลุ่มพาและกลุ่มพันหลังจากนั้นทั้งสามก็ได้มุ่งหน้าไปยังวังของพญาเมื่อไปหอดเมืองของพญาแล้วปรากฏว่ามีทหารหลายพันค้นป้องกันพญาอยู่เท้าคานจึงจมมนแล้วเป่าใสทหาร ปรกากฏว่าทหารเหล่านั่นกายเป็นก้อนหินมดเท้าคานเข้าไปในวังของพญาเพื่อซวยเมียแล้วเห็นทหารและพญาเฝ้ายามอยู่ทั้งหน้าหัวคำยางเข็มงวดสะนั่นเท้าคานได้จมมุนเป่าใสทหารและพญาพวกเขาได้กายเป็นก้อนหินในทันที เมื่อเท่าคานสามารถเอาสนะพญาได้ตั้งแต่นั้นมาเท่าคานก็กลายเป็นพญาและอยู่กับเมียอย่างมีความสุขตลอดมา